แล้วก็อิ่มจากมะพร้าวอิ่มจากทานไอศครีมแล้วก็ เดินมาดู ชมตลาดต่อ ตรงนี้ก็ขาย อะไรเอ่ย สาคูข้าวเกรียบปากหม้อ <coughs> ถึงก็เป็นขนมเบื้องกรอบโบราณนะ ฝั่งโน้นด้านนอกเป็นไอครีมมะพร้าว นะครับที่นี่คน นักท่องเที่ยวก็จะชอบทานไอศครีมมะพร้าวกันมาก ไอศครีมกะทินะไอศครีมกะทิทางนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูสูตรโบราณหรือเปล่า <laughs> น่าจะอร่อยทุกร้านแหละที่เนี่ยฝีมือคนรุ่นนี้เนาะ นักท่องเที่ยวก็มานะครับเสร็จจากภารกิจ ต่างๆก็แวะมาเที่ยวกันนะครับนี่เป็นขนมครก ขนมครกโบราณ ขนมครก อันนี้อะไรเอ่ยก๋วยจั๊บป้าน้อย ก๋วยจั๊บ โอ้ไม่รู้ไม่งั้นเมื่อกี้ไปกินข้าวมาก่อนนะ <laughs> ไม่รู้ของกินเยอะ นี่ก๋วยจั๊บนะก๋วยจั๊บสูตรโบราณเลย อย่างนี้เป็น ไอศครีมมะพร้าวกะทิ ไอศครีมกะทิ นะครับ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงนะ นี่ข้าวหมูแดง อันนี้ก็เป็นหมูปิ้ง หมูปิ้ง โอ้ตรงนี้แถบนี้คนเยอะนะฮะก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้น่าจะอร่อย ดูวิธีการทำดู คนรุ่นนี้นะคุณป้าแม่ค้า คนปรุงเนี่ย ด้วยวัยนี่ผมว่านะน่าเป็นเครื่องการันตีความอร่อย เห็นไหมต้มยำ ต้มยำนี่ วิธีการปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นแบบโบราณเลยนะ จำได้ว่าสมัยเล็กๆแม่เคยทำแบบนี้นะ ขายก๋วยเตี๋ยว
ใหญ่แบบนี้ชาม
เห็นไหม ดูวิธีการทำผมทำ YouTube ไม่เป็นไรฮะ ไม่ไปทำอะไรผิดกฎหมายหมายถึงว่าอร่อยไหม ผมดูการทำของคุณป้าแล้วนี่เหมือนกับโบราณมากเลย ไอ้ตรงที่บะช่อนะ
ใช่
อ๋อนี่อันนี้เป็นการลูกค้าทานกันเยอะเลยครับร้านนี้
ครับผมร้านนี้คนกินเยอะนะ
ครับร้านนี้คนเยอะนักท่องเที่ยวมาทานเยอะผมมองเห็นตั้งแต่ฝั่งนู้นโอ้โห
ผมก็เพิ่งมา
คนเยอะมาก
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> โอเคขอบคุณมาก
เดินวนเรื่อย
ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วง มานี่คือต้องเตรียมท้องไว้เลยนะไม่ต้องแวะไม่ต้องทานข้าวจากก่อนเดินทาง <laughs> นะครับไม่ต้องทานข้าวออกมาไม่ต้องทานข้าวเลย มาทานเอาที่นี่เลยถ้าพูดถึงว่าจะมาเที่ยวที่นี่นะ เพราะที่นี่ของรับประทานเยอะมาก แล้วก็ดูแต่ละอย่างน่าจะอร่อยทั้งนั้น นะครับ ทั้งคาวทั้งหวานนะครับ อาหารหลักอาหารว่างมีหมดเลยใช่ไหมอาหารหลักอาหารว่าง นะครับอันนี้เป็นข้าวแห้ง ข้าวแห้ง
ดำเนินค่ะ
ข้าวแห้งดำเนินเพิ่งเคยได้ยิน
ไม่กินมาไม่ถึงดำเนิน
<laughs> เดี๋ยวต้องลอยท้องว่างก่อนละมั้งเนี่ยเพิ่งทานข้าวแห้งขายยังไงเอ่ย
มาไม่ถึงดำ ถ้วยละ30ค่ะ
อ๋อชุดละ30ไม่เคยทานทีไม่รู้เป็นไงรู้
ขนาดมาไม่ถึง
<laughs> เดี๋ยวเขาเดินให้ทั่วๆกัน ต้องลอยท้องยุบก่อน <laughs>
ให้มันหายเถอะเจ๊แล้วไม่เป็นเนาะ 500,000
ฝั่งนี้ก็เป็นอาหารแห้งอาหารทะเลแห้งครับ
เอาลงหน่อย
ผลไม้ ส่วนฝั่งด้านนอกนู่นก็พายเรือขาย ข้าวเกรียบว่าวเนาะ <laughs> อันนี้เป็น กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งสูตรโบราณเนาะ น่ารับประทานมากเลย นี่ก็เป็นข้าวหมูแดง น่ารับประทาน ข้าวหมูแดง เป็นกล้วยปิ้ง
เพิ่มหมูกรอบไปก่อนอ่ะ
ดูป้า
พี่ยก
หั่นหมูกรอบ
พี่เช็คให้แอนหน่อยว่ามีมากี่คนนะไม่แน่ใจหรือ 5 หรือ 6 คนน่ะนั่งอยู่ตรงหน้าร้านพิยาทางนู้นน่ะ ที่มีเสื้อแดงอ่ะ
แล้วก็อะไรต่อ
เอ่อ
เป็ด
เป็ดสองไก่สองแดงสอง
น่าจะเป็นทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดเลยนะครับ ลูกค้าเยอะนะ นี่เป็นลูกค้าของคุณป้าร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับหมูแดงหมูกรอบ จากร้าน ข้าวหมูแดงหมูกรอบนี้เห็นลูกค้าเยอะมากนะครับลูกค้าเยอะมาก อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ นะครับก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ โดยคนรุ่นใหม่นะ เข้าใจว่าน่าจะรับการสืบทอดวิชา มาจากรุ่นบรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ก็มีลูกค้ามานั่งรอ นะลูกค้ามานั่งรอรับประทานกันคิวยาวเลยนะ ร้านนี้ น้ำเดือดพุ่งเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวบอกว่าถ้าจะอร่อยต้องน้ำเดือดขนาดนี้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นแฟนรายการก็คือดูกระเทียมเจียวนี่นะฮะกระเทียมเจียวเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย จะไม่ได้นึกถึงตรงกระเทียมเจียวอย่างนี้อันนี้เราดูแล้วนะของกระเทียมที่เจียวเห็นไหมฮะอันนี้เจียวเองเวลา ทานกับก๋วยเตี๋ยวแล้วมันจะหอม หอมอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวที่อื่นตามร้านทั่วๆไปก็ลองดูนะถ้าเจอ ก๋วยเตี๋ยวที่ใช้กระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่สั่งมาจากร้านที่ขายกระเทียมเจียวสำเร็จเนี่ยรสชาติจะไม่ได้เท่ากับ ก๋วยเตี๋ยวที่เขาเจียวกระเทียมด้วยตนเองนะครับกระเทียมเจียวเองพริกป่นคั่วเองบดเองเนี่ยจะอร่อยมากนะอันนี้ดู
สี่ยำสี่
นะครับ
แล้วไอ้ยำสองมาอยู่
สูตรโบราณมีกุ้งด้วยนะครับ มีกุ้งแห้งด้วย กุ้งนึ่งใส่กับต้มยำใช่ไหม อ๋อกุ้งใส่กับต้มยำนะครับอันนี้ไม่ใช่กุ้งฝอยนะกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเดินให้ท้องยุบหน่อยเดี๋ยวแวะมา <laughs> ดูกุ้งแห้งก่อน โอ้ไม่เคยเจอกุ้งแห้งตัวใหญ่มากเลยครับปกติแล้วทั่วไปเราจะเจอกุ้งฝอยนะฮะแค่กุ้งฝอยก็เฉียบแล้วล่ะ นี่เป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่นะ สุดยอด ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย 10 บาทชามละ30
ว่าเล็ก
เดี๋ยวพอท้องยุบแล้วผมก็มาแวะทานกัน จากตลาดจุดนี้ไปที่จากขายของก็เป็นบริเวณท่าเรือนำเที่ยวนะครับบริเวณท่าเรือนำเที่ยว ก็มีเรือนำเที่ยวบริการนะครับอยู่จุดนี้ เป็นเรือนำเที่ยวบริการ นะครับใครจะเที่ยวก็ ติดต่อที่บริเวณท่าเรือนี่นะ จุดนี้
ลงเรือเที่ยวไปที่ลำ300 บาทนะคะ
นี่เป็นเรืออันนี้เป็นเรือนำเที่ยวนะครับ เรือเที่ยวที่ไปไหนไปถึงไหน
ไปเที่ยวรอบตลาดแล้วเข้าสวนตาลจ้า
อ๋อเรือไปเที่ยวรอบตลาด
แล้วเข้าสวนน้ำตาลจ้า
สวนน้ำตาล
ค่ะแล้วไปทานน้ำตาลสดฟรีค่ะ
อ๋อสวนน้ำตาลอ๋อนี่เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ค่ะลงไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวเดินถ่ายทำรายการกัน
จ้า
เรือนำเที่ยวนะครับรอบตลาดแล้วก็ไป กินน้ำตาลสดนะครับอันนี้คือแพ็กเกจของ โปรโมชั่นของแหล่ง ท่าเรือ เรือบริการนำเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว ครับรอบๆตลาดก็มีร้านขาย ของประกอบนะครับมีเสื้อผ้าอาภรณ์ของที่ระลึกต่างๆนะครับ ของที่ระลึกต่างๆนี่ก็จะมาก็ตั้งอยู่บริเวณรอบๆตลาด ตั้งอยู่รอบๆตลาดเลย นะครับ ตั้งอยู่รอบๆตลาด พระเครื่องบูชา นะครับพระเครื่องบูชาต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาเจอของดีอย่างหนึ่ง นี่ ขนมใส่ไส้ <laughs> ขนมใส่ไส้นะครับ หาซื้อทานยากนะครับ ที่จุดนี้ตลาดนี้ก็มีขนมใส่ไส้ เป็นจัดเป็นขนมโบราณที่มีความ อร่อยชนิดหนึ่งนะครับ
ขนมใส่ไส้ไหมครับ
ขนมโบราณ ขายยังไงครับ
ฟักทองใส่ไส้
ขายยังไงครับ
40 บาทครับ
อ๋อพวงละ 40พวงละ40เดี๋ยว
พวงครับ อร่อยดีครับ
อร่อยนะพ่อค้ารับประกันความอร่อย เอาให้พวงหนึ่ง เดี๋ยวมา ซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปทานกัน นะครับ
เอาฟักทองด้วยไหม
<laughs> เอาแค่นี้ก่อน วิถีชีวิต วิถีไทยนะครับ ตลาด คนรุ่นนี้นะครับที่ยังเป็นเหมือนกับว่าสัญลักษณ์ นะครับของตลาดน้ำ แห่งนี้นะครับ นี้เป็นเรือ ขายส้มโอ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ครับสูตรโบราณ ที่นี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยหลายๆเจ้าแทบทุกเจ้าก็จะอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟตรงฝั่งนี้เป็นเย็นตาโฟเห็นไหมมีเต้าหู้ เห็นไหมเต้าหู้ชิ้นใหญ่หมูแดง น่ารับประทานมาก ไปเสิร์ฟแล้วเห็นไหมครับ เสิร์ฟลูกค้า ที่มาทานถึงที่เลย <laughs> ต้องเตรียมท้องมาครับเตรียมท้องมาให้พร้อม มาถึงนี่แล้วก็ ทานให้อิ่มเลย นะครับ ก่อนกลับบ้าน โอ้ตรงนี้เป็น พวกแมลงสตาฟนะครับ จะเป็นของที่ระลึกนะครับของโชว์สำหรับคนที่ มี ความต้องการที่จะนำของพวกนี้ไปโชว์ในบ้านในเรือนของตนเองนะครับ ยังมีของบูชาด้วย พกไม้มะพร้าว <laughs> มีน้ำส้มขายด้วย <laughs> นะครับ ของสินค้าหลากหลายครับมาเที่ยวก็สำหรับท่าน เป็นแฟนรายการที่ มีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยตรากตรำต่อการทำงานนะครับในภารกิจในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงานแล้วก็ ช่วงวันหยุดนะครับ เราก็จะมาพักผ่อนกัน เดินดู ของที่เพลินๆนะครับรับประทานอาหารอร่อยๆที่มีรสชาติอร่อยนะที่ตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกตลาดเก่าแก่และที่แห่งนี้นะครับณ จุดนี้เราก็ จะมองเห็นนะ แลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็เป็นรูปผู้หญิงแม่ค้านะฮะ พายเรือขายมะพร้าว <laughs> นะครับพายเรือขายมะพร้าวเป็นรูปปั้นนะครับอยู่ณจุด บริเวณบนสะพาน ที่เป็นจุดประชาสัมพันธ์ของตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกนะครับณที่แห่งนี้ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะครับเนื่องจากเวลาก็ ผ่านจากช่วงเช้ามาเป็นช่วงสาย ประมาณสัก 10:30 น.นี่คนเริ่มเดินทางมาเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นคนเริ่มหลั่งไหลกันมานะครับ อุ้มลูกจูงหลาน พากันมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ <laughs> นะครับ มาเติมพลังครับมาพักผ่อนพอจิตใจได้ผ่อนคลายเต็มที่แล้วก็มีพลังในการที่ กลับไปทำงานกันอีกนะครับอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้กรุงเทพไม่ต้องขับรถไกลเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางนะครับ น้ำเย็น2 ขวดจ้า น้ำเย็น 2 ขวด
หนูเอาเย็นๆเลยนะลูกเย็นๆเลย
เย็นๆ2 ขวดลูก ไม่ต้องใส่ถุงมาอะไรก็ได้เดี๋ยวทานที่นี่ทานไม่หมดให้หิ้วถุงกลับไปเนาะ โอ้นี่นักท่องเที่ยว ก็มาทานจอดเรือทานกันเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นักท่องเที่ยวมาจอดเรือทานกันเลย นะครับเหมาลำมาเลย แล้วมาจอดเรือทานก๋วยเตี๋ยวโอ้ยบรรยากาศอย่างนี้ หายากอ่ะ <laughs> นะครับจอดเรือ นะครับนั่งเรือ มานั่งเรือช้อปปิ้งนะฮะนั่งเรือช้อปปิ้งกัน ในกรุงเทพไม่มีนะครับในกรุงเทพไม่มีโอกาสได้เจออย่างนี้หรอกมีแต่นั่งเรือคลองหลอดคลองแสนแสบ นะครับนั่งแล้วก็รีบไปรีบกลับแต่ที่นี่เรานั่งเรือพายเรือ แล้วก็มานั่งรับประทาน นะพายเรือแล้วก็มาช้อปปิ้งมาทานอาหารที่มีรสชาติอร่อยในที่นี้ <laughs> นะครับโอ้ยสุดยอดเลย ส้มโอนี่ขายไงอ่ะ2 ลูก 100ก็มีฮะ เพื่อนๆเป็นแฟนรายการผ่านมาอยู่ตรงนี้ประจำไหม อยู่ตรงนี้ประจำเดี๋ยวผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนส้มโอนะไม่ใช่อร่อยเฉพาะส้มโอนครชัยศรีอย่างเดียวนะดำเนินก็อร่อยนะ นครชัยศรีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วส้มโออร่อยอ่ะนะมาทานนอกเขตพื้นที่ก็มีส้มโออร่อย มาที่ตลาดนี้เลยดำเนินสะดวกตลาดน้ำดำเนินจ้า โอ้ที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นก็เป็นไอติมหลอด ไอติมหลอดหาทานยากนะเสียดายอยู่ไกล <laughs> ไอติมหลอด หาทานยากเรียกไม่ทัน ดูนะครับ กลับลำแล้ว
แม่ให้จอยกับโจเซฟถ่ายกับงูมะ
ก้าวแก่ง
ใส่งูฮะ
จะกินน้
โอ้ อันนี้เป็นการถ่ายภาพกับน้องงู โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ณจุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพแลนด์มาร์คของบริเวณตลาดน้ำดำเนินสะดวกณที่แห่งนี้นะครับ เราก็มาถ่ายทำวันนี้ ก็ได้พาแฟนๆ ท่านผู้ชมมาพบกับร้านค้าแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจในตลาดนี้ ได้รู้จักสถานที่แห่งนี้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็พอสมควรแก่เวลาวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปถ่ายทำณ สถานที่ท่องเที่ยวจุดอื่นต่อ เพื่อจะได้นำไปฝากแฟนๆรายการเที่ยวกับแจ็ค ยังไงก็ตามในวันนี้ก่อนจากกันนะครับทางผม ผู้ดำเนินรายการก็ขอฝาก แฟนๆรายการนะครับได้โปรดให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานในการที่มาถ่ายทำรายการเที่ยวกับแจ็คมานำเสนอต่อ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านอื่นๆ ในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลาย สุขภาพดีมีเงินใช้ปลอดภัยจากโรคภัยโควิด ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวครับสวัสดีครับ